Deception Love ตอนที่4จากความเดิมตอนที่แล้ว
มึงโอเคนะ
กูโอเค
นี่เธอเป็นอะไรมาหรือเปล่า
ผมเอ้ย ฉันไม่เป็นไรค่ะ
เราชื่อไอเซะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เอาไงดี ไปต่อไม่ถูกเลยแฮะ
เออคือว่า
คือว่า
อ่าน่ารัก
เดี๋ยวสิใจเย็นๆก่อนนะนายนะ ไอเซ คือนายเป็นเด็กที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ใช่ไหมะ
แถนี่ไปก่อนแล้วกันกู
อ่าใช่ใช่ผมนี่แหละครับ ดีใจจังเลยนะเธอรู้จักฉันด้วย
ทำไงดี หมอนี้ก็แอบน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
คือ ขอผมพูดบ้างนะครับ พอดีผมมีตั๋วไปเที่ยวสวนสนุกอยู่สองใบ พรุ่งนี้เธอช่วยไปเที่ยวกับผมหน่อยจะได้หรือเปล่า
ไปก็ได้ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะ ค่ะ
เอ๊ะ เอามันมี 4.5 ด้วยเหรอเนี่ย เอาก็ได้
เขาพูดอะไรกันวะ ไม่เห็นจะได้ยินเลย
<laughs> ทอซื้อฉันหิวแล้วอ่ะ
แล้วไม่รอเฮียวกะเหรอ
ดูท่าไอเซอะไรนั่นจะเป็นคนพาไปแล้วล่ะมั้ง
แล้วอากิโกะล่ะ
อ๋อ ยายนั่นไปรวมกับแก๊งเพื่อนสาวแล้วล่ะ ลงอกไปที
กูนึกว่ามึงจะเป็นคนไล่ไปซะอีก
เห็นกูเป็นคนแบบนั้นเหรอ
<laughs> มึง จะว่าไปกูก็อิจฉาเฮียวกะว่ะ
อ๋อทำไมวะ
ก็เฮียวกะ นิสัยก็คล้ายๆพวกเราแท้ๆ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีแต่คนเข้าหาเฮียวกะก็ไม่รู้สิ กูอิจฉา
นี่
<laughs> ยื่นมาให้ทำไมอ่ะ
นายนะกินไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนป้อนให้เอง
มึงเนี่ยนะ ชอบดีกับกูแบบนี้มาเสมอเลยนะ